สถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ ยินดีต้อนรับ พลตำรวจตรีพงษ์เดช คำใจสู้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ พร้อมคณะตรวจราชการทุกท่าน ขอนำเสนอบรรยายสรุปข้อมูลของสถานีในรูปแบบวิดีทัศน์ ขอเชิญชมครับ สถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮ ภายใต้การบริหารงานของพันตำรวจเอกกุศลพันธ์ สิงห์ใจ ดำรงตำแหน่ง ผู้กำกับการ เป็นหัวหน้าสถานี โดยมีพันตำรวจโทณัฐกิจ ชัยนันท์ รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทสุรัตน์ สมศักดิ์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม และพันตำรวจโทจักรพงษ์ เขื่อนคำ รองผู้กำกับการสืบสวน เป็นผู้ช่วย ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของพลตำรวจเอกกิตตรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นตำรวจมืออาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชน ประวัติความเป็นมาของสถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮ เดิมมีฐานะเป็นตู้ยามสายตรวจตำบลป่าแดงช่อแฮ สังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ที่ 1 ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ปีพุทธศักราช 2495 มีนายวงศ์ทองคำ บริจาคที่ดินจำนวน 2 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวา ปีพุทธศักราช 2553 เอกชนได้ร่วมกันจัดสร้างอาคารที่ทำการชั่วคราว และได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ส่วนแยกพระธาตุช่อแฮปีพุทธศักราช 2559 พระโกศัยเจติยารักษ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ ได้บริจาคที่ดินเพิ่มเติมจำนวน 2 ไร่ 35 ตารางวา และต่อมาได้มีประกาศจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดตั้งยกฐานะเป็นสถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮ มีเขตอำนาจความรับผิดชอบและพื้นที่การปกครอง รวม 3 ตำบล มีระดับผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานี การคมนาคม สถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮ มีพื้นที่อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองแพร่ ประมาณ 9.8 กิโลเมตร มีเส้นทางสายสำคัญที่ประชาชนใช้สัญจรเขตพื้นที่รับผิดชอบดังนี้ 1. ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1022 แพร่ ถึงพระธาตุช่อแฮ 2. ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1101 บ้านทุ่งโฮ้ง ถึงบ้านป่าแดง 3. ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1024 บ้านสวนเขื่อน ถึงน้ำตกแม่แคม มีอาณาเขตติดต่อ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อเขตตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ทิศใต้ ติดต่อเขตตำบลบ้านกวาง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ทิศตะวันออกติดต่อเขตตำบลนางพญา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ทิศตะวันตก ติดต่อเขตตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 167 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 3 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลช่อแฮ จำนวน 12 หมู่บ้าน ตำบลป่าแดง จำนวน 10 หมู่บ้าน และตำบลสวนเขื่อน จำนวน 10 หมู่บ้าน รวมจำนวน 32 หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 17,704 คน มีข้าราชการตำรวจจำนวน 66 นาย โดยเฉลี่ยตำรวจ 1 นายต่อประชากร 268 คน ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ ภูเขา และที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ทำสวน และเลี้ยงสัตว์ สถานภาพกำลังพล มีข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรจำนวน 47 นาย มีข้าราชการตำรวจชั้นประทวนจำนวน 19 นาย รวม มีข้าราชการตำรวจจำนวนทั้งสิ้น 66 นาย ไปช่วยราชการจำนวน 1 นาย คงเหลือปฏิบัติงานจริงจำนวน 65 นาย สถานภาพยานพาหนะ มีรถยนต์โล่จำนวน 8 คัน รถยนต์เช่าจำนวน 5 คัน รถยนต์ตู้จำนวน 1 คัน และมีรถจักรยานยนต์จำนวน 47 คัน สถานภาพเครื่องมือสื่อสาร มีวิทยุสื่อสารแบบประจำที่จำนวน 1 เครื่อง วิทยุสื่อสารแบบมือถือยี่ห้อโมโตโรล่าจำนวน 5 เครื่อง สถานภาพอาวุธปืน กระสุนปืน และเสื้อเกราะกันกระสุน มีอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติ 9 มิลลิเมตร ยี่ห้อซิกก๊อกจำนวน 12 กระบอก อาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติ 9 มิลลิเมตร ยี่ห้อซิกซาวเออร์ P320 จำนวน 20 กระบอก อาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติ 9 มิลลิเมตร ยี่ห้อซิกซาวเออร์ M18E จำนวน 25 กระบอก อาวุธปืนพกสั้นขนาด .38 จำนวน 29 กระบอก อาวุธปืนลูกซองขนาด 12 เกจจำนวน 8 กระบอก อาวุธปืน M4 คาร์บินจำนวน 10 กระบอก อาวุธปืนกลมือยี่ห้อซิกซาวเออร์จำนวน 2 กระบอก อาวุธปืนซอฟต์ไฟฟ้าจำนวน 2 กระบอก และมีเสื้อเกราะกันกระสุนจำนวน 40 ตัว มีบ้านพักเรือนแถวของข้าราชการตำรวจจำนวน 3 หลัง หลังละ 10 ห้อง รวมเป็น 30 ห้อง โดยมีบ้านพักเรือนแถวข้าราชการตำรวจ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังอาคารที่ทำการจำนวน 2 หลัง และมีบ้านพักเรือนแถวข้าราชการตำรวจ ตั้งอยู่ด้านข้างหน่วยประชาชนตำบลสวนเขื่อนจำนวน 1 หลัง มีหน่วยบริการประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 1 แห่ง คือ หน่วยบริการประชาชนตำบลสวนเขื่อน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีกำลังพลปฏิบัติหน้าที่จำนวน 3 นาย ข้อมูลท้องถิ่นในพื้นที่รับผิดชอบมีดังนี้ 1 โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาจำนวน 1 แห่ง โรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 5 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 3 แห่ง 2 วัดจำนวน 21 วัด และสำนักสงฆ์จำนวน 2 แห่ง 3 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 7 แห่ง 4 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 3 แห่ง 5 สถานีบริการน้ำมันจำนวน 1 แห่ง 6 ร้านสะดวกซื้อจำนวน 2 แห่ง 7 โรงงานอุตสาหกรรมจำนวน 1 แห่ง 8 โรงแรมรีสอร์ทจำนวน 8 แห่ง 9 ศูนย์บริการสินเชื่อเงินด่วน มีจำนวน 4 แห่ง ไม่มีธนาคาร ร้านทอง ในเขตพื้นที่ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ มีจำนวน 5 แห่ง ดังนี้ 1. วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง 2 วัดพระธาตุดอยเล็ง 3 วัดพระธาตุจอมแจ้ง 4 วัดนาคูหา 5 พระธาตุอินแขวน